สวัสดีนะคะ อยู่กับฮันนี่ชาแนลนะคะนี่ค่ะ โอ้โหนะคะคึกคักใหญ่เลยนะคะ
เป็นปัดซ้ายกับปัดขวา มันจะเอาซ้ายห่มขวาก็
กระบอกก็มีนะคะ กระบอกถุงละ100 บาท
คนมันจะขวาซ้ายจะขวานี่เอาขวา
กระบอกมาขายค่ะแอลมอนอีสานนะคะ
นี่ค่ะกระบอก
กระบอกที่มีชื่อเสียงจากกกอกกกตูมนั่นแหละค่ะแอลมอนอีสานนะคะ100 บาท
ใส่เออมากหนักนิ้วน่ะ
ซิมได้ค่ะซิมได้แต่ยังไม่สุกนะคะ เอาไปคั่วเอง
ไม่แดง
คะ
เม็ดไม่แดง
เม็ดไม่แดงอุ้ยเราไม่ได้ใส่สีค่ะแดงธรรมชาติค่ะ
เม็ดไม่แดงถุงเท่าไหร่
อ๋อ100 บาทค่ะ
โอ้โหแพง
อุ้ยกว่าจะได้นะคะ แต่ละเม็ดนะคะผ่านขั้นตอน เอาไปคั่วเอาไปคั่วอร่อยอร่อยนะ
อยู่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน
กระบอกกว่าจะได้ยากจริงๆนะ
เออ
เพราะว่าแอนลงไปที่กกอกไปดูเขาทำยากมากกว่าจะได้1 กิโลนะคะ
กว่าจะได้1 กิโล
กระบอกนี้แบบ
คนไทยทอดสด
เอาไปคั่วอร่อยมากเลยนะคะ
ไปคั่วอร่อยนะคะ กินเล่นๆก็
ธรรมชาติ
มันๆค่ะ
แดงไม่แดงนะ
มือ เดี๋ยวค่อย
ธรรมชาติค่ะ ต้องซิมดูได้นะคะแกะได้นะคะ
เราเอาไปคั่ว
เก็บไว้ได้นานเลย
แป๊บ
ราคาไม่แพงด้วยนะกว่าจะทำได้นะคะ
ใจใจใจ
เนี่ย
เยอะอันนี้ไม่แถมย่างนี่
เออนี่นะคะเรายังไม่ได้คั่วนะคะ
ใจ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 นี่มันเป็นทำเมลนี่
เขาคั่วเหรอคะ
ใจมันเป็นเนี่ยมันเป็นมันๆเนี่ยนะ
มัน
มันเป็นแบบมันๆค่ะอร่อย
ถ้าเราคั่วใหม่ๆนะมันจะอร่อย
ไปให้ใครมาม่า
แบบคั่วก็ได้นะคะ
เอามาม่าไปให้ใครนี่
มันยังไม่สุกค่ะ แต่ว่าตากแดดแห้งๆมันจะแกะง่าย
เจ้า
เข้าเชลนั่นแหละ
อร่อยด้วย
เอาไปตั้งขุนท้องก็มีเนี่ยขายลูก
จะไม่ได้คั่วนะ
ยังไม่ได้คั่วมาจากกกอกกกตุ้ม
ขมขมอ่ะ
ขอจิ้มอ่าน
นี่ซิมเลยค่ะซิมเลยค่ะ
ไปซื้อที่นั่นมานะไม่กินละ
ซิมได้ค่ะซิมได้ซิมได้ไม่ต้องซื้อก็ซิมได้เลย
มันจะมันๆเนี่ย
มันยิ่งตากแดดยิ่งกรอบยิ่งอร่อย
ยิ่งมันนะคะกระบอกนะคะ
ยิ่งคั่วยิ่งมันยิ่งอร่อย
ยิ่งอร่อยเลย
มากินแล้วเนี่ย
ที่มันบนหลาย
มาถึงจำปาดงแล้วก็ต้องมีมีของติดไม้ติดมือไปด้วยว่าอุ้ยนี่แอลมอนอีสานมาจากกกอกเลยนะ
เขาบอกว่าอะไรนะเลมอนบอก
แอลมอน
แอลมอนแอลมอนอีสาน
เจ้าแม่ละบ้านเฮา
อุ้ยกราบขอบพระคุณค่ะ
บ้านเฮามันห้องเอมอนมันเป็นอะไรอย่าง
มากระบอก
แล้วอ่ะ
มันว่ะ
นี่นะคะ
ปลาลอยอ่ะ
มาไกลด้วยนะ มาจากกกอกเลยนะกกตูมนะคะ
ปลาลอยนะถ้ามันไปตัวเฮานะมันซื้อมาฝากวิไลเมื่อวิไลแบบตายวิไลชอบกินเนี่ย
เออเอาไปคั่วอร่อยอร่อย
ขายนะคะพี่น้อง
กระบอก
กระบอกด้วยค่ะกระบอกด้วยค่ะ
กระบอกมัน
บ้านห้องเห็นไหม
เดี๋ยวปลาลอยหูจักเขาลืมชื่อ
กระบอกเด้อค่ะกระบอกเด้อค่ะ
นี่ไอ้วันดินี่วันเดือนจะเจียวน่ะ
เม็ดแดงมันน้อยแล้วแต่มัน
มันอร่อยค่ะ มันอร่อย
นั่นมันเป็นทำอย่างไม่แซ่บจรานน่ะ
เอาไปคั่วเบิ่ง
ได้ยืมรถแป๊บหนึ่ง
นี่ลำ
ได้ค่ะ
ผมซื้ออันเดียว
ดูกล้องให้คอยแน่ป้าด้าได้
ไม่แซ่บจรานนั้นทำเมียว
เราเอาไปคั่วหรือว่าถ้าไม่อยากคั่วเราก็เอาให้มันแห้งแล้วก็แกะกินได้เรื่อย
จ้ะเคยทาน
ค่ะๆ
บ้านที่เชียงใหม่ก็มี
ค่ะ
แต่มันมี
นั่นมันกล้องหลังหมดดิน้องมาไทยเนี่ย
กล้องหลังหมดเลยค่ะ
ของเขา
ขออนุญาตนะคะ
เนื้อมันของเขาก่อน นี่ใช่
บรรยากาศนะคะนี่บรรยากาศวันนี้นะคะ ส่วนนางรำก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ แต่ให้ FC ท่านอิ่มก่อนนะคะเนาะนะคะ กระบอกนะคะ FC ท่านใดสนใจนะคะ ถ้าส่งก็150นะคะ ถ้าส่งแต่ถ้ามาที่นี่นะคะ มาถึงที่นี่แล้วก็ซื้อได้นะคะ100 บาทนะคะ เป็นถุงนะคะ เอาไปฝากพี่ฝากน้องจ้าบอกว่าอุ้ยได้อะไรมาเนาะนี่ได้มากระบอกมาเด้อเอาไปขัวกินกันเล่นๆยิ่งกินก็ยิ่งมันนะคะ อร่อยมากข้าวขัวห่อนๆนะมันแซ่บขัวให้มันสุกๆขัวใส่อันเกลือหลายๆ ใส่เกลือเยอะๆคั่วแล้วมันจะอร่อย
แม่นละจ้ะใส่เกลือคั่วใส่เกลือ
ค่ะ
มากินยาเบาหวานด้วยกัน
เอาเบาหวานนะคะ ทุกคนนะคะมีโรคประจำตัวนะคะ ถ้ามีอายุเยอะแล้วเขาจะให้มีโรคประจำตัวกันทุกคนนะคะนี่ร้านเบ๊ะคำใสก็อบอุ่นไปด้วย FC นะคะ ส่วนร้านพี่ฮันนี่นะคะ เสียเส้นนะคะ ก็เต็มไปด้วยอัน
จ่ายด้านโน้นเลยนะคะจ่ายกับน้องเขาเลย
เริ่มจะอิ่มแล้วนะคะ นี่มาดูทางนี้นะคะ มาดูทางร้านแม่คำใสนะคะเสื้อผ้าแม่คำใสนะคะนี่
ขอให้มีโชคมีลาภหันซ้ายก็ขอให้เงิน
นี่มาทางนี้ก็อวยพรแล้วนะคะ ปีใหม่นะคะ
ไหลมานี่ไหลมีเศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้างโกดจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆพูด
ซื้อเสื้อผ้าแถม
ทองสี่
คำอวยพรด้วยนะคะ
ไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวลให้เงินเข้าเหมือนหาผล อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป ขอให้สุขภาพเจ้าแข็งแรง แข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไปนะคะหน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ขัดได้ข้องครอบครัวของเจ้าขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไป ขอให้นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสน
แอนไปธุระแป๊บนึง
ขอให้ได้เงินล้าน
เดี๋ยวมาค่ะ
กระเป๋าตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด
สาธุ สาธุ
มันมีลายเดียวเหรอคะสีเดียวเหรอ
จ้ามันหมดแค่นี้ค่ะ
เดี๋ยวแอนไปธุระอยู่จ้า
เอาสลับไปสิคะ
นั่นมาแล้ว นั่นมาแล้วค่ะ นี่นะคะคึกคักนะคะโอ้โหร้านแตกเลยนะคะ สามร้านเลยนะคะถ้าร้านลุงจิมมี่อยู่นะคะ รับรองค่ะถ่ายไม่ทันแน่ๆเลยนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ถ้าร้านลุงจิมมี่อยู่นะถ่ายแทบไม่ทันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กระบอกค่ะกระบอกค่ะถุงละ100 บาทค่ะ เอาไปคั่วค่ะเอาไปคั่วเลย
โอ้ลำมัน
มันอร่อยค่ะ อันนี้ ของเราผ่าเองจากชาวบ้านเราไม่ได้
บางลืมแหละปลาลอยเออจัก มันเออเอาไปโคนะ เนี่ยมันเหมือน มาแต๊บจราน่ะ
ตากให้แห้ง คือเราให้แห้งมันจะแกะง่าย100 บาทค่ะ
มา
อ๋อได้ค่ะได้
คนเขาหมักนะ
เออมันเออมันเหมือนมาแต๊บจราแต่มาเราเท้ามันหนำแต๊บจราเขา
พ่อแม่เราผ่าเอง ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นของพี่เขาว่าเนี่ย
คะ
ที่เมื่อกี้
เหรอคะ
มันมีดีๆอย่างที่โบเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อนี่บ่
เออใช่ทีลัง
เออลัง
จ้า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  ขอบคุณนะคะ
อ๋อเดี๋ยวไปต้องมาโค
นี่ เอาไปคั่วเอาจ้ะ
นี่ ทำได้มัน มันเอามันนี่เมื่อกี้เนาะ
อุ้ยหายากแล้วเด้อ
แล้วมันมีตังเมืองคองไป
แต่ว่ามันมาจากกกอกกกตูมพ่ออีแม่เฮาค่ะ
เออ มีบ้านเฮามี
เออว่าทำมี
ไปร้อยไปหวานดอยฮะ
เออเนาะ เออไทยไรเด่มเอาร่วมมือนี่มันไปโคเดรู้มือหวานเลยเดี๋ยวก็ออกมาก็ปลูกเลย
ผ่าเองพ่อแม่
ตายบ่เกิดตายบ่เกิดอยู่แบบนี้ ต้นจะเล็กๆเออมันเป็นไม้มันเป็นไม้เนาะ
คันเฮาเนี่ยมันแกะกินแบบคันเฮาตากแดดมันสิแกะง่าย
อันนี้ก็กินได้นั่นน่ะเม็ดน่ะ
มันหนาวมันเย็นมันเลย
เม็ดน้อยก็
หมูเจ้าเออเมื่อกี้แล้ว ปลาลอยอะปลาหันปลาหันปลาลอยมันซื้อมาปั่นอุ้ยไร
เอาไปฝาก
มันเต็ม
ที่ฝากน้องว่าเออ
สมัยนี้มันเหลียงไม่อะไรใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยเพิ่นกินไม้นี่เนี่ยคำเหนือตั้งในเป็นว่าโอ้อร่อยจังเลยมีตรงไหนเนี่ย
ไป
เออ
จ้ะ
คือ
100 บาทค่ะ
พูดกินมัน ไปบ้านยามของพูดที่ไม่เท่า แต่จำปลาลอยเนี่ยหมากอันเนี่ย
นะ
ไปหนองปลาลอยเออมันจัก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ